ทำแท่นดัดเหล็กแป๊บใช้งานเองนะครับ อันนี้ก็หาวัสดุที่เหลือมานะครับมาทำอันนี้ก็จะเป็นแกนโช้คนะครับ แกนโช้คของมอเตอร์ไซค์ เอ็น เอส อาร์ นะครับ นี่ก็เป็นลูกปืนนะครับ ก็ทำการผ่านะครับ จะใช้เป็นตัวดัดเหล็กแป๊บนะครับ เป็นเหล็ก หนึ่งนิ้วนะครับ นี่ก็จะทำขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวรอชม ต่อไปเลยครับ
โอเค หลังจากเราทำการผ่าแกนโช้ค แกนโช้คโมไซค์ เอส อาร์ ก็ได้ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม ได้นะครับ ผ่ามาอย่างเงี้ย พอผ่ามาเสร็จปั๊บ เราเอาส่วนนี้ไว้ ส่วนนี้เราไม่ใช้ เอาไว้ทำอย่างอื่นได้วันหน้า แล้วเราก็ต้องมา ลองเทียบดูนะครับ เทียบดูว่าเออ ขนาดของมัน มันได้ไหมมันได้ครับ เวลาเราใส่เข้าไปครับ มันจะเหลืออยู่นิดหนึ่งมันไม่ถึง เราก็ทำการต่อเหล็กอย่างนี้นะครับ ต่อเหล็กให้มันถึงครับ เดี๋ยวเราก็จะมาการประกอบนะครับ ประกอบก็คือ เราก็ทำการแปะนี้ลงไปนะครับเนาะนี่ลงไปนะครับ แล้วเราก็เอานี้ประกบข้างนะครับ ประกบข้างนี้นะครับ มันจะได้มาออกเป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราทำการเชื่อมครับ เดี๋ยวจะมาดูตอนเชื่อมก็คือตอนนี้เราก็ผ่าลูกปืนออกมา เราใช้แกนในของลูกปืนตัวนี้นะครับ แล้วมาทำการเจียนิดหน่อยครับ ให้มันเข้าร่องกับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ให้มันเข้าร่องนะครับ ให้มันเข้าร่องนี้นะครับ อ่า พอเข้าร่องเสร็จปั๊บ แกนในตัวนี้ไม่สามารถที่จะหาอะไรใส่ได้ เราก็เอาลูกปืนอะไรก็ได้ครับ ลูกปืน taper นะครับ ตัวหนอนนั่นนะ มาใส่ครับ ขนาดรูในก็คือห้าสิบมิล ตัวนี้ห้า ห้าสิบจุดห้ามิล ก็คือมันจะใส่กันได้แบบดีครับ เอาขนาดอัดเข้าไปครับสองข้างนะครับ สองข้างเพิ่มความแข็งแรงครับ แล้วก็เวลาเราดัดมันจะได้เบานะครับ มันก็อยู่ลักษณะนี้นะครับนะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็ทำการอัด เดี๋ยวตอนเสร็จ ก็มาดูกันอีกที ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็คือเดี๋ยวจะเชื่อมให้เรียบร้อยจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ
โอเคครับ ตัวประคองแป๊บรับก็ประกบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมแน่นหนากันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ รอดูตอนต่อไปนะครับ แล้วก็จะทำการเจียแต่งนะครับ ให้สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไว้สำหรับรองรับนะครับ รองรับไอตัวดัดโค้งนะเออแล้วก็จะใช้เป็นแกน เพลาเออท่อน้ำนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้นะครับนี่แต่ทีนี้เป็นลูกปืนใหญ่นะครับ ที่บอกไปเมื่อข้างต้นนะครับ แล้วก็ได้เอาไอ ของลูกปืนเนี่ยบ่าลูกปืนเนี่ยมาใส่ไปในนี้เนาะ อัดเข้าไปนะครับ เราจะใช้แท่นอัดเนาะไฮดรอลิก อ่า อันนี้ก็สวมได้พอดีเนาะไม่ไม่ให้มันคอนนะครับ คอนไม่ได้ตัวนี้ เราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย อ่าเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ใช้ลูกปืนตัวนี้ ไปรองรับ มันจะมีบ่ารองรับอยู่ด้านในนะเนาะ อ่า เห็นไหม นี่ครับเอาไว้ดัดเหล็กเนาะ แต่ตัวนี้ก็จะรองรับท่อแป๊บ พวกนี้ อ่า เห็นไหม เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ ก็ไอตัวนี้ก็จะมารองรับลักษณะนี้นะ เห็นไหม จะมีท่อแป๊บสวมอย่างนี้เนาะ โอเคครับ เราชมต่อไปนะครับ แท่นดัดเหล็กก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่ยึดกับเสาไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้เหล็กเท่าที่มีทำนะครับ เหล็กนี้นะครับที่ยึด กับเสาไว้นะครับ ตอกลงดินนะครับ เป็นเหล็กของเพลาท่อน้ำพญานาคนะครับ ก็ทำการ ตอกไปเยอะมากนะครับ ความสูงก็ประมาณนี้นะ ตอนแรกอะ่ะผมก็ตอกลงไปนั่นเลยนะ แล้วก็ต้องเอาเหล็กมามัดล้อมอีกทีนึงนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ ก็ใกล้เลยนะ อ่า เราใช้เหล็กสอดเข้าไปนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรองรับ อ่า เห็นไหม โอเค เดี๋ยวไปรอดูตอนต่อไปกันครับ